สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาติดตามสาวไทยเช่นเคย สำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงเกมและโอกาสที่สาวไทยของเราจะไปแปดทีมสุดท้ายได้และก็คู่แข่งสองทีมไม่ว่าจะเป็นแคนาดาหรือว่าโปแลนด์จะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามตารางการแข่งขันวันนี้ก่อนนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับประมาณ เก้านาฬิกาแคนาดาจะเจอกับทางเซอร์เบียและก็ ห้าโมงครึ่งนะครับโปแลนด์จะเจอโดมินิกันเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า สองทุ่มครึ่งไทยเราจะดวลกับบราซิล สามทีมที่มีโอกาสเข้ารอบตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแคนาดาโปแลนด์หรือว่าไทยแลนด์นัดวันนี้สำคัญมากๆนะครับสาวแคนาดานะครับก็ต้องการเอาชนะเซอร์เบียเพื่อที่จะให้มีอัตราการชนะมากกว่าไทยส่วนโปแลนด์นะครับวันนี้ต้องสู้สุดใจต้องเอาชนะโดมินิกันเพื่อที่จะให้การชนะเท่ากับไทยส่วนไทยของเราก็สู้สุดใจเหมือนกันนะครับดวลกับบราซิลเพื่อที่จะให้มีการชนะมากกว่าทีมสองทีมที่เหลือนั้นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและก็ตื่นเต้นมากๆนะครับสำหรับเกมการแข่งขันวันนี้เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์โอกาสของสาวไทยว่าจริงๆแล้วสาวไทยของเรามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับตารางการแข่งขันปัจจุบันตอนนี้นะครับไทยอยู่อันดับแปดแคนาดาอยู่อันดับเก้าโดมินิกันอยู่อันดับที่สิบแล้วก็โปแลนด์อยู่อันดับที่สิบเอ็ด สำหรับโดมินิกันและโปแลนด์นะครับวันนี้ก็จะมีการแข่งขันเกิดขึ้นหากว่าทางโปแลนด์เอาชนะโดมินิกันได้คะแนนของโปแลนด์ก็ขยับไปเป็นชนะห้าแพ้หกนะครับสำหรับตารางตรงนี้นะครับไทยของเราเหลืออีกสองนัดแล้วก็ประเมินนะครับตามความเป็นจริงประเมินว่าแพ้ทั้งสองนัดเนื่องจากว่าไทยเราก็เป็นรองทั้งสองทีมแต่ถ้าเป็นสามารถเอาชนะได้นั่นเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับหากว่าแพ้นะครับไทยของเราก็จะจบที่ชนะห้าแพ้เจ็ดมีทั้งหมดสิบห้าคะแนนต้องมารอลุ้นทางแคนาดาแล้วก็โปแลนด์นะครับสำหรับแคนาดาเองเหลือสามนัดแต่การแข่งขันผลแพ้ชนะตอนนี้ชนะสี่แพ้ห้านั่นหมายความว่าแคนาดาสามารถทำเกมชนะได้เพียงแค่นัดเดียวก็สามารถที่จะลุ้นกับไทยได้แล้วนะครับแต่ในส่วนโอกาสของแคนาดาเราก็เห็นจากที่เป็นเจ้าภาพนะครับพลังมันจะมีมหาศาลถ้าทางแคนาดาเอาชนะได้สองเกมเข้ารอบไปเลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ไทยของเราจะต้องยอมเหนื่อยแล้วก็ผลักดันตัวเองอีกครั้งหนึ่งหากว่ามีความตั้งใจอยากเข้ารอบนะครับแต่ถ้าอยากแข่งเพื่อที่เอาชนะแล้วก็เล่นอยู่ในเกมของตัวเองได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก็ ก็จะประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าอยากได้แบบเข้ารอบจริงๆก็ต้องเหนื่อย ส่วนอีกทีมหนึ่งโปแลนด์นะครับโปแลนด์เหลือการแข่งขันอีกสองนัด ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งก็คือลุ้นกับไทยลุ้นกับไทยตรงนี้ก็คือหากว่า ทางแคนาดาชนะหนึ่งแพ้สอง สามทีมนี้ก็จะมาลุ้นกันนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าสองนัดที่เหลือโปแลนด์เอาชนะทั้งสองเกมได้นั่นหมายความว่าโปแลนด์กับแคนาดาต้องจับมือกันนะครับเพื่อที่จะเข้ารอบแต่ก็ต้องรอลุ้นว่าหากทางแคนาดาพลาดนะครับชนะเพียงแค่หนึ่งแพ้สองหมายความว่าโปแลนด์จะเข้ารอบทันที นี่ก็คือสามทีมแล้วก็โอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ทุกคนต้องภาวนาให้ทางแคนาดาชนะได้แค่หนึ่งโปแลนด์ชนะได้แค่หนึ่งเพราะว่าถ้าไทยเราแพ้สองนะครับหากเป็นแบบนี้แล้วสามทีมนี้ก็ต้องมาวัดกันนะครับที่ข้อได้เปรียบเสียเปรียบอื่นๆเช่น จำนวนเซตคะแนนหรืออัตราการแพ้ชนะอะไรประมาณนี้นะครับและทั้งหมดนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับเป็นเพียงเรื่องอนาคตวิเคราะห์นะครับเราต้องเชื่อมั่นวันนี้นะครับไทยของเราเจอกับบราซิลหากเอาชนะบราซิลได้ไทยของเราก็จะขยับไปเป็นหกต่อห้าในอัตราการแพ้ชนะหากว่าชนะอิตาลีได้อีกก็จะเป็นเจ็ดต่อห้านี่ก็เป็นเรื่องที่สุดยอดนะครับแล้วก็มีโอกาสเข้ารอบจริงๆเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับใจของสาวไทยเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าสองเกมของสาวไทยนี้หากว่าใจไม่มาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เนื่องจากว่าความใจสู้หรือว่าเต็มที่ตรงนี้มีโอกาสเอาชนะได้เราล้มทีมใหญ่ๆมาแล้วเราจะล้มทีมใหญ่อีกจะเป็นไรนะครับสำหรับสถานการณ์ที่วิเคราะห์วันนี้นะครับหากเป็นแบบนั้นไทยแพ้ก็จริงแต่ถ้าแคนาดา ชนะหนึ่งโปแลนด์ชนะหนึ่งก็ลุ้นสนุกแน่ๆนะครับขอให้เป็นแบบนั้นนะครับหากไทยชนะจะเป็นเรื่องดีมากๆเลยครับโอกาสการเข้ารอบของเราก็จะมีสูงขึ้นเหมือนกันแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับนี่คือเกมกีฬาเชื่อว่าแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วการเชียร์ จะสนุกไม่สนุกก็อยู่ที่การลุ้นนี่แหละนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ